สวัสดีครับ Sarawut turf care นะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้ผมจะปลูกหญ้าที่หน้าบ้านของผมจุดพื้นที่นี้นะครับพื้นที่แคบๆก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับซึ่ง เดิมทีนะครับโครงการเขาก็ได้ปลูกหญ้าญี่ปุ่นไว้ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างโครงการให้ผมตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหญ้าจุดนี้จากหญ้าญี่ปุ่นมาเป็นหญ้าพาสพาลัมนะครับเพื่อนๆซึ่งเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้ขุดแซะหญ้าญี่ปุ่นจุดนี้ออกไปหมดแล้วนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีเหลือค้างอยู่นิดหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ขุดเอาหญ้าญี่ปุ่นซึ่งเป็นหญ้าสกุลซอยเซียที่แข็งแรงตัวนี้ออกนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสฟื้นตัวกลับมาลามกินหญ้าพาสพาลัมได้ในอนาคตนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเริ่มเปลี่ยนหญ้าพาสพาลัมจุดนี้เลยนะครับ ดูจากสภาพพื้นดินแล้วผมว่ามันยังไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะลองปรับพื้นให้เรียบกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับก่อนจะทำการปูหญ้านะครับ สำหรับทรายจุดนี้นะครับเพื่อนๆดูแล้วก็น่าจะมี ดินปนมาบ้าง เล็กน้อยนะครับผมว่ามันก็น่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ ผมว่าผมจะยังไม่เปลี่ยนทรายนะครับ ใช้ทรายเดิมไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ทีนี้มาดูหญ้าพาสพาลัมที่แซะมากันนะครับเพื่อนๆเท่าที่ดูผมว่ามันก็น่าจะหนาประมาณ1นิ้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวเวลาปรับพื้นระดับทรายตัวนี้นะครับผมว่าผมก็ต้องเกลี่ยให้ใกล้เคียงกับระดับ1นิ้วต่ำลงไปนะครับเพื่อว่าเวลาปลูกหญ้าพาสพาลัมแล้วความสูงของหญ้าก็จะชนขอบปูนพอดีนะครับ หลังจากที่ทำการปรับพื้นแล้วก็ต้อง ตบบดอัดพื้นทรายให้แน่นก่อนที่จะทำการปูหญ้านะครับ สำหรับเทคนิคการปูหญ้าของผมจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆบางท่านอาจจะรู้แล้วแต่ เพื่อนหลายท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับ หลักการปูหญ้าง่ายๆของผมนะครับคืออันดับแรกเราก็ต้องกำหนดพื้นที่ที่จะ ปลูกหญ้าก่อนนะครับอย่างพื้นที่จุดนี้ผมจะปลูกถึงแค่กระถางต้นไม้จุดนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องทำการขีดให้เป็นเส้นตรงก่อนนะครับเหตุผลที่ผมปลูกหญ้าถึงแค่จุดนี้ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าหลังจากมุมจุดนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็น จุดข้างบ้านของผมจุดนี้เป็นผนังนะครับมันจะเป็นจุดที่ แสงส่องไม่ถึงนะครับดังนั้นผมก็คิดว่าผมจะปลูกหญ้า ให้ถึงแค่จุดที่แสงแดดส่องถึงได้คือจุดนี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากได้กำหนดขอบเขตพื้นที่ปูหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆต่อไปก็ต้องไล่ปูหญ้าตรงพื้นที่ขอบให้เต็มก่อนนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้ปูหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้หญ้าพาสพาลัมมันเกยกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องทำการตัดแต่งหญ้าที่เกยกันออกนะครับ แต่เทคนิคในการตัดหญ้าของผมผมก็จะทำการตัดหญ้าแผ่นล่างออกนะครับโดยใช้หญ้าแผ่นบนตัวนี้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวขอบนะครับเทคนิคการตัดแบบนี้เราก็จะได้รอยต่อของหญ้าที่ชนกันพอดีนะครับเพื่อนๆจะทำให้งานปูหญ้าของเราง่ายขึ้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆงานปูหญ้าพาสพลัมหน้าบ้านของผมจุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆรอยต่อของหญ้าผมจะแนบสนิทกันพอดีเลยนะครับเพื่อนๆมันจะเหลือเก็บอยู่น้อยมากเลยนะครับ และเทคนิคการปูหญ้าแบบนี้ก็จะทำให้หญ้าของเราเสียหายน้อยแล้วก็เหลือเศษหลังจากงานปูหญ้าน้อยมากเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเศษหญ้าที่เหลือจากงานซ่อมนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการตัดออกมานะครับ หญ้าที่เหลือนิดนึงจุดนี้ผมจะไม่ทิ้งนะครับเพื่อนๆ ผมเหลือพื้นที่ ว่างจุดนี้อีกนิดนึงผมว่าเดี๋ยวผมจะลองฉีกหญ้าเศษที่เหลือจุดนี้นะครับออกมาลองปลูกแบบปักดำเพื่อดูอัตราการเจริญเติบโตนะครับรอดูว่าหญ้าพาสพาลัมจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเต็มพื้นที่จุดนี้นะครับ สำหรับเทคนิคการปูหญ้าของผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนยุ่งยากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ลองนำวิธีนี้ไปลองปูหญ้าสนามบ้านเพื่อนๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับทริปดีๆในการดูแลสนามหญ้านะครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้าครับ